เฮ้ย เขาขึ้นไปบนหมาด้วย ว้าว ร้อนไหมคะ เฮ้ย อะไรเนี่ย
ขี้
<laughs>
ของเด็ก
ขี้อะไร ขี้วัวกับขี้อะไร ขี้แกะ สวัสดีค่ะก่อน นี่สวัสดีขี้ทำไมเราสวัสดีพ่อนี่
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องเยจะพามาดูอะไรเนี่ย
ป้าจะเหยียบขี้เลยนะ
โอเค วันนี้น้องเยพามาดูอะไรบอกเขาก่อน
พาไปดูสวนสัตว์ค่ะ
พามาดูสวนสัตว์ค่ะ น้องเยจะไปให้อาหารสัตว์ด้วยไหม ไปได้ เดี๋ยวเราต้องไปหามาม่าก่อนนะ รอมาม่าก่อนนะ สวัสดีค่ะ ว้าย เตะขี้ไปแล้วมั้งเนี่ยฮะ ว้าย แล้วหนูไม่ร้อนเหรอ มาไปแล้วนู่นไป ไปเลย ตามไม่ทันแล้วนู่น มันขึ้นไปขนาดนี้เลย ไปแล้วนู่นไปแล้วนู่นแล้ว ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหม แล้วเปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ มีคนเปิดให้
สวัสดีค่ะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องยาด้วยนะ
สวยมาก เหรอ
บ๊ายบาย ป้าทำไมที่นี่มันมีมดอ่ะ
มดมันก็มีทุกที่ไหม
แอบไปดีกว่า
พี่เก๋
หวานน้อยหรือไม่หวาน
ไม่หวาน
เจ๊
พี่เก๋
ปิดใจจ้ะ ปิดใจ
ไปพาไปดูสัตว์ดีกว่ามั้ง
ป๊าป๊ามีอะไรอยู่ข้างหลังอ่ะป๊ามีอะไรอยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวจะพาไปดูจะไปไหม
ไปไหม
มีอะไรอยู่ข้างหลัง ป๊ามีอะไรอยู่ข้างหลังที่เต็มเลยอ่ะ
ไหนไม่เห็นมีเลย
ไหน ป๊าขยับมานิดเดียวสิ ทำไมหน้าของเขาก็สีดำทำไมตัวทำไมเสื้อของตรงนี้เป็นสีดำตรงนี้เป็น
ตรงนี้เหรอ ตรงนี้นะ
ไม่ใช่คนหนู
ไหนสีดำ
น่ะ
ไม่มีหน้าแล้วเนี่ยหน้าเขาเป็นอะไร หน้าเขาเป็นอะไรเนี่ย
เป็นวันเดย์
เป็นเวนเดย์เหรอ เป็นดอกไม้
ฮะ
เป็นดอกไม้เวนเดย์เหรอคะ
ใช่ เห็นตาเขาแล้วนิดเดียวอ่ะ
ไหนอะยังไม่เห็นเลย
นิดเดียวน่ะ
ใช่ตาเขาเหรอ
ใช่
นี่จะออกไปให้อาหารสัตว์ไหมเนี่ย
ใช่แล้ว
จะออกไหมนะ
จะออก
ป้านี่จะไปให้อาหารที่ไหน
ไปให้อาหารที่ในป่านี้
ใช่เปล่า ใช่เปล่า จุดขายอาหารสัตว์ นี่อยู่ตรงนี้ทางเข้าอยู่ตรงนี้ เห็นไหม เราต้องซื้ออาหารสัตว์ก่อนไหมหน่อยน้องเยจะเอาไหน หนูจะไปให้อาหารอะไรก่อน
แมวยังไม่ให้หรอก
ฮะ มีอะไรบ้างเนี่ยมีของแมวมีแครอท มีของนก มีของ อะไรก็ไม่รู้หนูหรือเปล่า แล้วก็ เนี่ยมีแค่นี้เลยแล้วก็หญ้า
แครอทให้เขาเหรอ
เอาอะไรดีคะ
แครอทให้เขาใช่ไหม
แครอทแครอทก็ได้ เยียไปไหนต่อคะ
นี่ถือแค่นี้ถือแค่นี้
อันนี้แพะก็กินจ้ะ
อันนี้อย่าทิ้งเขา
แพะก็กินใช่ไหมครับอ๋อ
แครอท
โอเค
กินได้เหรอเนี่ยเปื้อนหมดแล้ว
หนูจะถือเอง
ได้เดี๋ยวพ่อถือให้เดี๋ยวหล่นอีก อ่ะ
ให้ตรงไหนอ่ะ
ไป
นี่ก็กินนะเนี่ย อันนี้ก็กินนะเนี่ยแครอทอ่ะ
อ๋อ
อันนี้หล่นทานได้ไหมคะเนี่ย
ได้จ้ะ
ใต้ นกก็กินแครอทใช่ไหม
นกก็กินจ้ะเนี่ย
โอ้นี่ แล้วตัวนี้ ไป
มาเร็ว
ไหนแพะอยู่ไหนคะ
ไปไหนมา
อ๋อเขามีเครื่องเล่นนี้ด้วยบ๊ายบายเยคะ
เย่ น้องเย่คะ เย่คะบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย See you next time น้องเยจะขึ้นอันนี้ด้วยเหรอ นี่เขามีอันนี้ให้โหนด้วยนี่เห็นไหม เห็นเปล่า
ไม่น้อยอยากแต่หนูจะไม่ให้ดูแลด้วย
ไหนจริงเหรอ เดี๋ยวเราไปให้อาหารสัตว์กันก่อนไปแล้วเดี๋ยวค่อยมาโหนเนาะ
ที่นี่ให้มาแล้ว
ไปเลย เฮ้ย โอ้เขาตัวสูงกว่าเยียอีกเนี่ย ดูสิเขาตัวสูงกว่าเยียอีก
แครอทแครอท
เจ้าแพะแบบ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  แบบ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  หนูจะให้เขาทันหรือเปล่าชิ้นมันสั้นนะ
กินเยอะ
แม่ก็ช่วยไม่ได้นะ แผลบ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 เออให้ข้างล่างนั่นแหละ เจ้าแพะเจ้าแพะเขามองไม่เห็นกันเลย ให้ข้างบนให้ข้างบนตรงนี้ตรงนี้
นี่ตัวน้อยก็มีนะ
ตรงนี้ตรงนี้ วาย วายวาย
อะไรลูกอะไร
วาย วาย
น้องมันตก
เจ้าตัวนู้นดุร้ายมากเลย แล้วตัวนี้คะ ไม่ดุร้าย อีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่งอ่ะตัวใหญ่น้องเยียไม่กล้าให้ใช่ไหมคะ ให้อีกคำหนึ่งให้คำหนึ่งให้น้องนี่นี่นี่น้องตัวนี้มายืนมองอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาสั่นเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่ต้องสั่นหรอกลูกให้ไปเลย
เฮ้ย
เอามาให้มาเอ๊ะ
โอเค เยี่ยมเยี่ยม ใช่ mini heart ให้เขาหน่อยสิ เยี่ยม
ไหน
อุ้ยทางนู้นเขามีห่านด้วยเยอะเห็นไหม เฮ้ย เรามีแพะตัวเล็กอยู่ทางนี้ปิ๊กมี่ เห็นไหมนี่ตรงนี้เจ้าแพะเจ้าแพะน้อย แปะ
เฮ้ยมาลูก
เขาไม่สนใจน้องเยียเลยอ่ะเขาไม่อยากมากินแน่เลย นี่มาแล้ว มาแล้วเดี๋ยวสิพ่อเปิดให้ก่อน เอา ทีละชิ้นทีละชิ้น
เฮ้ย
เขาแย่งกันเขาแย่งกันค่อยๆ อ้าว
อ่ะ
ไม่ถึงไม่ถึง
โอเค
อ่ะใกล้ๆหน่อย
ตัวน้อยยังไม่ได้
ตัวน้อยยังไม่ได้กินเลยอ่ะให้ตัวน้อยหน่อย มีตัวไหนอีกฮะ โอเค
ตัวใหญ่มันดุร้าย
ตัว ใหญ่มันดุร้ายเขาเสียงดังแล้วอย่ากลัวใช่ไหม
เมื่อกี้หนู
เมื่อกี้หนูสะดุ้งเลย
เดี๋ยวสะดุ้งเลย
กระต่ายไม่มี
โอเค กระต่ายป่วยเขาบอกกระต่ายมันป่วยอยู่เขาเลยแยกออกไปมาขึ้นอันนี้เปล่าเงี้ยเดี๋ยวพ่อช่วยเอาเปล่า นี่ เขาเรียกอะไรเนี่ย ปึ๊บนี่ไงอันนี้เขาจะโหนจากตรงนี้ แล้วก็ไปตรงนู้น อ่านก่อนเล่นซิปไลน์อ๋อ โอ้ยจะขึ้นจากตรงนู้นมาเลยใช่ไหมคะ ซิปไลน์นี่เขามีกฎให้เล่นครับ นี่ สนุกไหม ว้าวสนุกไหม สนุกไหม สนุกแต่หนูต้องโตกว่านี้ถึงจะเล่นเองได้ใช่ไหมคะ หนูสนุกแต่แบบว่าเหนื่อยนะ โอ้ ว้าว โอ้ยสนุกไหมคะ เด้งด้วยเด้งด้วย สนุกไหม ชวนหมาไปด้วยไหมลูกนู่น
สนุกไหมคะ สนุกไหมลูก
ชวนหมาไปด้วยไหม
ฮันเนอร์
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ให้ป๊าป๋าเล่นด้วยได้ไหม ป๊าป๋าเล่นให้ดูรอบนึงไหม
จับแล้ว บาบิ้ง
บ๊ายบาย จ๊ะเก๋ที่ไหนเนี่ย มะปราง tea house โอเค โอเค
โอเค thank you.
Thank you. ว้าว กลัวเหรอคะตกใจเหรอคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายบอลเลยบ๊ายบายทำให้เฮียตกใจนะ
แต่เราไม่ต้องเยียตกใจนะ นี่น้องเยีย
อันนี้เล็กเกินไป
นี่เขาตัวเล็ก นี่ เขาลูบหัวได้ด้วยนี่เห็นไหมนี่ เอานี่หมาเจ้าหมาตาโต
แพ้น้อย
แพะน้อย
แพ้น้อย
ไหนคะไหนคะ อุ้ยจับหัวได้ลูบหัวได้นี่เขาน่ารักนี่ เห็นไหมคะนี่ ไปดูตัวอื่นต่อ
ตัวอื่นต่อ
นี่ รูปหัวหมาไหมนี่มีหัวหมาด้วย หัวหมาด้วย นี่คนนี้ก็ลูบได้เห็นไหม นี่เขาบอกว่าอันนี้ก็ให้ได้เขาชอบ เฮ้ย เขาขึ้นไปบนหมาด้วย ว้าว โอ้เขาชอบกินนี่เอง เออเขาแย่งกัน อุ้ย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  เขาเคี้ยวไม่ได้
มือดิ้น
<laughs> อ้าว นักเรียนยืนดูเขา อ่ะให้นี่ไปดูนะป๊าป๊าโน่นตรงมาม่าก็มีป๊าจะให้เขายืน เจ้าแพะยืนหน่อย เจ้าแพะยืนหน่อย
อย่าให้เขาเลยค่ะ
เฮ้ย เขาจาม
ตกใจหมดเลย
ไม่เฉยค่ะ
นี่เอาเดี๋ยวแม่ให้แม่ให้แม่ให้
เฮ้ย <laughs> เขามีเม็ดไข่มุกหล่นลงมาด้วย
แล้วปล่อยเลยปล่อยโอเค
ไม่เอาแล้ว มายืนในร่มนี่สิ นี่โอ้โหมีแพะหลายตัว
นี่ไม่ต้องหาแม่มาก
โอ้เจ้าตัวนี้ขาเขาไม่ค่อยดี นี่เราก็ให้อาหารเขาหน่อยเห็นไหม งั้ม จ๋า
เนี่ย
ฮะ
พอให้เขาก็ปล่อย พอเขากินก็ปล่อย
เย่เอาคนนี้หน่อยคนนี้หน่อย นี่คนนี้ที่เคี้ยวอยู่เนี่ย เขารออยู่นี่เขารออยู่เห็นไหม
โอเค
บ๊ายบาย ไปเราไปดูที่อื่นกันบ้างเร็วไปดูที่อื่นต่อเลย
หนูไม่บอกแล้วขาตัวนี้ไม่ดี
อ๋อโอเค ไป
เอาหน่อย
ให้ข้างนอกก็ได้ เข้าไปข้างในแล้วกลัวใช่ไหม
มันชนกันมันแย่งอาหาร โอเค
เย้มีคนนี้กินของเยคนเดียวเลย คนอื่นเขาเมินหมดเลย
ไปนี่ค่ะ
หมดยัง
ยังใกล้แล้ว มาให้เขาเลย
หมดยังหมดยัง นู่น
เยี่ยมมาก
<laughs>
เยี่ย
เอ้ยเอ้ย <laughs>
เอาเนี่ย นี่อ่ะ
โอ้สนุกสุดแล้วเนาะให้แพะเนี่ย
เมื่อกี้เข้าไปมาแล้วค่ะแล้วมันแย่งมันชนกัน ใช่ เอามาเลย
มันจะหมดแล้วเอามาเลยให้เขาหมดเลย
เลย
โอ้โหสบายเลยตัวนี้อ๋อตัวนี้ตัวที่ขาเขาไม่ค่อยดีใช่ไหม
ใช่ให้มันเลยข้างใน่มันมีตรงเนี้ยเขาเนาะใช่ไหมเวลาเราไปให้ข้างใน
ใช ใช่ ขาเขาเจ็บ โอ้ยเขาบ่นนะเห็นไหมเขาบ่นเหยียหมดแล้วอะ
เอาอีก เขาบอกเอาอีกลูก แก้มมาละ
แดงแล้ว <laughs> ร้อนร้อน ไม่ชอบร้อน สิ ว้า
ไม่ใช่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 
ว ว่าใช่ว่าใช่ว่าใช่
ไม่ใช่
พี่หลบมาม่าก่อน
เหยียเข้าร่มก่อนเดี๋ยวนี่
พี่ไปเข้าร่มก่อนค่ะมาม่าเดี๋ยวเข้าร่ม
เดี๋ยวครับมาตรงนี้ก่อนเร็ว มาสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
อย่าลืม
ป้ามาจะไปแล
เลยเรารอได้รอให้รถเย็นก่อน
อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องแยะด้วยนะบ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ อันนี้เป็นกระถางต้นไม้ บ๊ายบายก่อนเร็ว
เอาเยอะไหม
ลุงเยียเห็นวัวแล้ว
เยอะไหม
เขาอยู่นี่กันนี่เอง <laughs> เยอะแยะเลยเห็นไหม
เยอะเปล่าลูก
โอ
เขา
้
มีอาหารกินแล้ว
เขามีอาหารกินกันอยู่แล้ว
อ๋อเขาถึงเวลากินแล้วไง
อันนี้เป็นเลข อันนี้เป็น
โอ้มีควายอยู่ข้างในนู่นเห็นไหม
โอ้
นู่นมีควายอยู่ข้างในนู่นเยอะ
โห น้องอย่าดูแล้วนี่
เห็นไหมคะ
โอ
หนูควายเขาอยู่ข้างในแล้วก็มีวัวอยู่ข้างนอก
้
มีเลขด้วย
อ๋อแล้ว
มีแรดด้วย
มีแรดด้วยเหรอ
มีแรดด้วยเหรอแล้วแกเห็นตรงไหนเป็นแรดเหรอลูกฮะ
โอ้เราเดินมาไม่ถึงตรงนี้ไงคะใช่ไหม
ใช่มันร้อนไง
โอเคค่ะเดี๋ยวค่อยมากันใหม่บ๊ายบายวัว
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
โอ้ยมีวัวตัวเล็กด้วย
ย มีวัวตัวเล็กด้วย
ไออันนี้เป็นกล้อง